นะคะ
สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันนี้วัน
ขบวนห้าหนึ่งกรุงเทพ
เสาร์ที
เชียงใหม่กำลังเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่สามระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที ตอนนี้เป็นเวลาของ ขบวน ห้าหนึ่งนะฮะกรุงเทพเชียงใหม่กำลังเข้ามา ชานชาลาที่สามเนี่ยเราได้ยินเสียงหวีดมาแล้ว จี อี เอ ครับเสียงอย่างนี้ น่าจะใช่นะ <laughs> กำลังเคลื่อน เข้ามาผู้โดยสารไปยืนรอบริเวณชานชาลาที่สามแล้ว ทำขบวนด้วย จี อี เอ สี่ห้าห้าหนึ่ง
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ในชานชาลาที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งกรุงเทพเชียงใหม่ มีผู้โดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ส่วนที่ The train on one four three train number
จีอี เอ สี่ห้าห้าหนึ่งทำขบวน
five one four เชียงใหม่ Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษนี้เสดาวประกาศขบวนสามเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานี มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่สอง ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษที่สองขบวนรถเที่ยวนี้ใช้สำหรับส่งผู้โดยสารสถานีบางบำรุงสารยานครปฐมบ้านโป่ง
ขบวนสามเก้าก็กำลังจะเข้ามา แต่ตอนนี้เป็นขบวนห้าหนึ่งจอดทำการรออยู่
ราชบุรีเพชรบุรีหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์บ้านกรูดบางสะพานใหญ่มากอมฤตปะทิวชุมพรชวีหลังสวนละเมท่ามินของท่านบนขบวนรถเพื่อท่านติดไปกับขบวนรถได้ครับ Attention please passenger with two twelve by the special express train number three nine from Bangkok.
ที่นี่สถานีบางซื่อทางด้านทิศเหนือ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอขบวน ห้าหนึ่งนะที่เห็นนี่นั่นแหละ ว่า แล้วก็ขบวนสามเก้ากรุงเทพสุราษฎร์ธานีกำลังเข้ามา ตอนนี้ก็รอสัญญาณผู้โดยสาร วู้ฮู้
ได้เวลาทางสถานีจะปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ห้าหนึ่งออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
สะใจ พูดยังไม่จบคำเลย
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี เชียงใหม่ Next stop บางเขน station Thank you.
สัญญาณไฟฉายแป๊บๆๆๆนะส่งมาจากข้างหลัง ให้ข้างหน้ารู้ว่าพร้อมเหมือนกัน ข้างหน้าก็แจ้งเตือนกันนะครับ จี เอ สี่ห้าห้าหนึ่งบชสสี่สี่แปดเก้าเก่ามากบพหหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดบชสหนึ่งสองเก้าสองบชสหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งบชสหนึ่งสองเก้าห้าบชทเจ็ดสองแล้วก็ตู้นอนปรับอากาศชั้นสองบนทปหนึ่งศูนย์สามศูนย์โอเรกช่วยบนทปหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ผ่านไปแล้วครับ แล้วก็ เสียงหวีดมาแล้วครับสำหรับแดวู
ขอบชานชาลาที่สองระมัดระวังอันตรายขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบเก้านะครับขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบเก้ากำลังนำขบวนสุราษฎร์ธานี
ด่วนพิเศษสามเก้าแดวู
ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้เดินทางกับคนดีๆรอให้รถหยุดเรียบร้อยก่อนขึ้นโดยสารที่ชานชาลาที่สองครับ
รถ สามเก้าเข้ามาแล้ว
ให้ห่างจากเส้นสีเหลืองในชานชาลาที่สองครับ ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบเก้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วเช่น
ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที ขบวนสามเก้าจอดอยู่นะฮะ ตอนนี้พาชมวิวค่ำคืน ช่วงสี่ทุ่ม ร้านอาหารก็เปิดอยู่หลายร้านเหมือนกัน คนก็ยังมากินส่วนร้านข้างๆก็เปิดเพลงฟัง ส่วนคนที่นอน ตามม้านั่งของสถานี ด้านนอกนะฮะ ก็มีอยู่ เป็นน่าจะเป็นบุคคล ไร้บ้าน โฮมเลสนะฮะ มานอนจับจองกันที่นอน ส่วนบริเวณชานชาลาก็มีจับจองที่นอนเหมือนกันช่วงเนี้ยช่วงต้น มีจับจองที่นอนกันอยู่ ก็เป็นคนไร้ที่อยู่อาศัยครับอาศัยกินนอนอยู่แถวแถวนี้แหละ เช้ามาก็ตื่นก็ไปกันนี่สัญญาณมาแล้ว
Next stop Bamboo Station. Thank you.
ขบวนสามเก้าออกมาแล้ว ไดวูคันแรกสองห้าสองหก คันที่สอง อะไรวะคันที่สามก็ไม่เห็น คันที่สี่ก็ไม่เห็น อ่ะช่างมัน คันสุดท้ายสองห้าหนึ่งสามครับ ไปแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจาก ชุมทางบางซื่อ